เอาเก็บ ยังใหม่ๆอยู่ ต้องสังเกตกุดจี่ มันสิมีแบบ กินได้กับกินบ่ได้ คำว่ากินบ่ได้นี่มันสิเป็นหยัง มันขิวบ่
มันขิวแรง กลิ่นมันแรง
มันขิวมันขิว มันขม กลิ่นมันสิฉุนแรง
ผู้ลางคนก็เบื่อ
อันนี้กินได้ ตัวนี้กินได้
แบบนี้ก็กินได้
ไผว่ามันเห็นที่มันกินบ่ได้
นี่ล่ะ นี่ล่ะกินบ่ได้
นี่ๆ ตัวลักษณะนี่ ตัวแบนๆเรียบๆ ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันกินบ่ได้ บ้านเราก็บ่กิน
ขิว แต่นี่กลิ่นมันยังออกคันสูนมัน
มันขิว
อย่าไปดม
โอ้ย
กลิ่นมันแรง
โอ้ยติด
เอา นี่ แมงกุดจี่ไฟกุดจี่ไฟ
อันนี้กุดจี่หยังนี่ จี่ไฟ ว่ารถไถส้มเว้ย
กินได้ตัวนี้
<laughs> กินได้
เก็บ
นี่เจ้าตัวใหญ่ๆ
เก็บเลย
โอ้ เหม็นติดมือเลย
กลิ่นมันแรง
พู้นเด้อตัวใหญ่มัน อุ้ย จี่ สองตัว สองตัวนี่กินบ่ได้ ขิวคือ อั่น สารเคมีคืออิหยัง โอ้ย แบบฉุนแรง ขิวบักอย่างคัก แบบนี้กินได้
บ่ได้ลงดินเทิง
อันนี้ใหญ่
เอาเลยนะ จีไฟนี่ พี่น้องมัน
บ่ได้นั่น กุดจี่ไฟน่ะ
แมงเหลี่ยมก็อยู่นำขี้ควาย
ออกขี้อีกแล้ว
โอ้ เยอะอยู่นะ
แบบนี้กินได้ครับ ตัวมันสิหนาหนาดอก มันกินได้
เหมือนปะอันก้นผู้เดียวบ่
โอ้ขาดอีกแล้ว หมุน กรอบ
บ่มีจาหน้าซอง ได้เบรกไว้อยู่
ตัวนี้คือที่เด็ด
ทีเด็ด
ที่เด็ดมันอยู่ตรงไหน หนึ่ง
ตรงมันจะมีผู้ ขี้ผู้
สอง สองแล้วเด้อครับเราสินับไปเรื่อยๆ
มื้อนั้นจั่งประมาณ50 60
สาม สี่ห้า หก เจ็ด
ปะ
นี่
แปด โอ้ขุดจนได้ เก้า 10 11 12
ขี้ของบ่ใหญ่
13เอาไว้ก่อน 14 15 16 17 18
<laughs> บ่พอดีบ่
อีกสองตัวก็พอ20โอ้ หูใหญ่เลย19คันตัวใหญ่เราสินับเป็นสองตัวสามตัว <laughs> ให้บอกให้มันตัวใหญ่
ปวด คือจั่งซับแล้วซับ
นั่นๆๆ
ดีพอดีบ่
20ตัวพอดี
นี่ดอก10 โต
โอ้
ตัวนี้มันเริ่มกินแล้วมันว่านี่
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ หลุดมือ ห้า หก
ตัวน้อยๆไปแหน่
เอ้ย
บ่นับมันดอก
ลูกมันบ่
มันกินได้ มันกินกุดจี่น้อยกุดคล้ายๆกุดจี่หวาย 7 8
เจ็ดแปด ตัวน้อยบ่นับมันดอก อีกตัวหนึ่ง
9 10 11
ระวังหนอนเลย นี่แมงบงนี่น่ะคันเด้นี่
12 13 14 15
เอาไปให้บกตกไปแล้ว
16 17 18 19 20
โอ้ยน้อยมันข้าวแล้ว
บ่ธรรมดาเด้อน้อยๆ
ดังแกะ
21 22
22
23
23ตัว
24
โอ้ซับอีกแล้ว เอาไปค้างไว้มื้ออื่นเหม็นเป็นเหม็นเลยนะ
25 26
ว้าย
บ่ล่ะ ไว้น้อยๆบ่ธรรมดา
อู้ขึ้นหาเถอะ
โอ้ย กองเอียง
โอเค หลายอยู่เด้อสิ
1 2 3 4
ป้าเบิ่งควายสิ
6 7
คือหลายแท้
8 9 10
ตายแล้ว
ตายอีกอะ
มือสังหาร
ดูผีบ่แม่นมือสังหารเด้อ
นั่นเด้นั่นเด้ตีงงงง
ป้าเบิ่งดูผีแบบ
โอ
โอ้
หลาย
้
คือเบาเลยตัวนี้
ปอด
โคตรใหญ่เลย ใหญ่กว่าหมู่เลยเนาะ จนว่าคือเบาเลย
แต่ว่าข้างนอกมีแต่ตัวน้อยๆเด้อป้าเบิ่ง
เบ้ากูจัก ตัวเบ้าด้วยนี่
ป้าเบิ่งมีแต่ตัวน้อยๆ
โอ้ยห้ามไป โทรศัพท์มันห้าม
ขุดกลับหลังบ่เห็นหุง
น่ะครับ น่ะ
เอาสับเลย
ครับอีหลี
บ่เห็นหุงเนาะอุ้ยตัวใหญ่คือกัน โอ้ยบ่ใหญ่ปานใด ตูดจาบ
แล้วแพ้คันลูกบ่บอกก็บ่เห็นเนาะตัวหลายๆจังซี้
นี่ครับผลงาน
แม่มาล้างแผลก่อน
ไปฮอดเบ้า โอ้ มื้อนี้ได้หลายครับ น่าจะเกือบ 200
สมัยตะกี้แฮ่งไฟเดียว 100 ตัว
ประมาณเกือบ
เฮ็ดคือจั่งขี้
200 นี่บ่อยู่แล้วนี่ 200 ตัว เพราะว่ากองละ 20 กองละ 30 ตัวนี้ เอ้ย ขั่วมื้ออื่นเช้า มันที่หลังมันทับกัน นี่แหละเพิ่นว่ากุดจี่ มันโตใหญ่หลาย มีฮอดเขา <laughs>